สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะฮะ แล้วก็แฟนเพจนะครับ ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ฮะแอดมินนะครับ จะมาสอนดูนะฮะ Longchamp นะฮะ มี2รุ่นนะฮะ มีรุ่นเก่านะครับ กับรุ่นใหม่นะฮะ รูปซ้ายมือนะฮะ เป็นรุ่นเก่าฮะ ขวามือฮะ เป็นรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะฮะ เดี๋ยวแอดมินนะครับ จะเปิด ฟอนต์นะฮะ ป้ายแท็กนะครับ ของปลอมนะ ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นป้ายแท็กนะ ของปลอมนะ นี่นะฮะ วันนี้นะฮะ แอดมินจะสอนดูแค่นะครับ ป้ายแท็กนะฮะ ส่วนจุดอื่นนะฮะ ยกตัวอย่างนะฮะ เช่นซิปนะฮะ หรือว่า ฝา หรือว่าอะไรเงี้ยฮะ พวก หนังพวกอะไรเงี้ยฮะ ขออนุญาตเป็นคลิปอื่นนะฮะ คลิปนี้จะขออนุญาตให้ดูป้ายแท็กนะฮะ ใบนี้เป็นของปลอมนะฮะ รูปนี้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวไปดูของแท้นะฮะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะ ขึ้นต้นด้วยตัว L นะครับ ของแท้นะฮะ นี่ครับ จะสังเกตดูฟอนต์นะฮะ ของแท้นะครับ เขาจะเป็นฟอนต์ตัวเล็กๆนะฮะ แล้วก็เลข0นะฮะ จะไม่กลมนะฮะ เลข0นะ เห็นไหมฮะ ตรงด้านข้างนะฮะ เขาจะขีดลงมาเลยฮะ จะไม่กลม ไม่กลมดิกนะฮะ แล้วก็ตัว R ฮะ คำว่าปารีสครับ พยายามสังเกตดูตัว R นะฮะ ตรงนี้นะครับ จะประมาณนี้นะฮะ ให้สังเกตตัว R ตรงนี้ด้วยนะฮะ <coughs> เขาจะอยู่ด้านล่างเนี้ยครับ นะฮะ สังเกตนะครับ ฟอนต์นะฮะ เขาจะเป็นฟอนต์คล้ายๆคอมพิวเตอร์นะฮะ จะเป็น มีความหยักนะฮะ โอเคนะฮะ ความหยักนะฮะ เดี๋ยวไปดูของปลอมนะครับ นี่ฮะ ใบนี้ของปลอมนะฮะ ฟอนต์ไม่หยักนะฮะ ฟอนต์จะเป็นฟอนต์แบบว่าหนาๆนะฮะ ตัว R นะฮะ <coughs> ปารีสครับ ก็แปลกๆนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เลข0นะฮะ เห็น ที่บอกไหมฮะ <coughs> เลขขออภัยนะฮะ เลข0นะฮะ แล้วก็ตัว R ฮะ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ใบนี้ปลอมนะครับ ทันไหมฮะ ไม่ทราบว่าทันไหมครับ ต่อไปนะฮะ <coughs> อันนี้ฮะ <coughs> อันนี้เป็นรุ่นใหม่ฮะ เป็น รหัสขึ้นต้นว่า1 L1512 นะฮะ อันนี้จะมีสายนะฮะ สะพายนะครับ นะฮะ 001 นะฮะ ด้านท้ายครับ เป็นสีนะครับ เป็นรหัสสีนะ 001 นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นตัว R ไหมฮะ R นี่นะฮะ แล้วก็ R ล่างนี่นะฮะ ดูฟอนต์ฮะ เลข0นะครับ จะไม่กลมนะฮะ อันนี้แท้นะครับ ใบนี้แท้นะฮะ L15 ฮะ <coughs> เป็นรุ่นที่มีสายนะครับ ยาวนะฮะสะพายเห็นไหมฮะ เห็นสายไหมครับ ต่อไปฮะ รุ่นนี้ฮะ L2605 นะฮะ ใบนี้นะฮะเป็นไซส์นะครับ เป็นหูยาวฮะ เป็นรหัสที่บอกว่าเป็นหูยาวนะฮะ 089 เป็นชื่อรุ่นนะฮะ ต่อมา 645 ฮะ เป็นสีนะฮะ อันนี้แท้นะฮะ ใบนี้แท้นะฮะ <coughs> สังเกตตัว R ฮะ แล้วก็ R ล่างเนี่ยฮะ สังเกตเลข0ฮะ มันจะไม่กลมดิกนะครับ จะเป็นฟอนต์คอมพิวเตอร์ฮะ จะเป็นหยักๆนะฮะ อันนี้แท้นะฮะ ต่อไปครับ อันนี้เป็นใบนี้นะฮะ ต่อไปฮะ นี่ฮะ L16 ครับ L1621 นะฮะ เป็นชื่อเป็นจะบอกไซส์นะฮะ 619 ฮะ จะบอกชื่อรุ่นนะฮะ 645 นะครับ จะเป็นสีนะฮะ ใบนี้แท้นะครับ อันนี้แท้นะฮะ แท้ นี่นะฮะ ดูตัว R นี้นะครับ ดูสัญลักษณ์นะครับ ดูเลข0นะฮะ นะครับ ต่อไปนะฮะ นี่ ใบนี้ครับ สังเกตไหมฮะ ใบนี้ปลอมนะฮะ ทันไหมฮะ ปลอมตรงไหนฮะ ตัว R อย่างที่บอกเมื่อกี้ฮะ แล้วก็ตัว R นี้ฮะ มันจะไม่ลงมาด้านล่างครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เลข0นะ เห็นไหมฮะ เลข0นะ ฟอนต์มันไม่หยักนะครับ รุ่นใหม่ฟอนต์มันจะหยักๆนะฮะ ดูตรงไหนครับว่าเป็นรุ่นใหม่ตัว L นี่ครับ นะฮะ ต่อไปนะครับ <coughs> นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ใบนี้แท้นะครับ L15 ฮะ เป็นตัวที่มีสายยาวนะฮะ สายยาวนะฮะ เห็นตัว R ไหมฮะ <coughs> เห็นฟอนต์ไหมครับ <coughs> ตัว R เนี่ยฮะ R ล่างนี่ฮะ แล้วก็ดูฟอนต์ครับ เลข0นะฮะ L15 ฮะ เป็นรุ่นนะครับ เป็นรุ่นของเขานะครับ สีก็ 067 ครับ ด้านหลังเนี่ย เป็นรหัสของสีนะฮะ ต่อไปนะครับ ใบนี้แท้นะฮะ ต่อไป เห็นฟอนต์ไหมฮะ ฟอนต์จะหนานะฮะ เลข0นะครับ เห็นเลข0ไหมฮะ อันนี้ปลอมนะครับ เห็นตัว R นะฮะ <coughs> ตัว R ด้านล่างเนี่ยฮะ R เนี่ยฮะ อันนี้ปลอมนะครับ ต่อไปฮะ อันนี้ฮะ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะฮะ ตัวนี้ไม่มีตัว L นะฮะแสดงว่าเป็นรุ่นเก่านะฮะ นะครับ1899นะฮะ เป็นไซส์นะครับบอกขนาดไซส์นะฮะ578นะครับ เป็นชื่อรุ่นนะฮะ122นะเป็นรหัสสีนะฮะ อันนี้แท้นะฮะ <coughs> ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะฮะ อันนี้แท้นะฮะ ต่อไปนะครับ นี่ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะฮะ อันนี้ปลอมนะครับ สังเกตตรงไหนฮะ <coughs> สังเกตตัว R ครับ เป็นรุ่นเก่านะฮะ สังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ปลอมนะครับ นะฮะ ต่อไปครับ นี่ฮะ <coughs> อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่าฮะ1623ครับ บอกขนาดไซส์นะฮะ089ครับ เป็นชื่อรุ่นของเขานะฮะ841นะครับ เป็นรหัสสีนะฮะ อันนี้ปลอมนะฮะ รุ่นเก่านะ แต่ปลอมนะฮะ นะครับ นี่ สังเกตดูสามเหลี่ยมนะฮะ จะเป็นสีดำนะฮะ อันนี้ปลอมนะครับ นะฮะ นี่ครับ โอเคนะครับ สำหรับ longchamp นะฮะ วันนี้นะฮะแอดมินมาสอนแค่ ดูแค่ป้ายแท็กนะครับ นะฮะ ส่วนวันหลังนะฮะแอดมินจะมาสอนดูพวกซิปนะฮะยี่ห้อ YKK นะฮะ สันซิปตี45นะฮะเลข4ต้องเล็กกว่าเลข5อะไรอย่างเงี้ยฮะเอาไว้เป็นวันหลังนะฮะวันนี้คลิปนี้มันยาวนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่เห็นว่ามีประโยชน์นะฮะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะฮะสวัสดีครับ